อ่ะต่อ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 กลับมาเรื่องของบีจีนะครับก็สิ่งที่ผมรู้สึกพี่ธงก็มาเล่นหลังสามนะก็คือมาเล่นหลังสามถูกนะเล่นหลังสามอ่ะบีจีก่อนนี้ของโค้ชเซกูก็มีอ่าหลักๆมีเนื้อเดินเนื้อคือสี่เนาะนะครับอ่ะสามนิดหน่อยพอมาเล่นหลังสามหน้าคู่มุยอิซานกลางอ่ะลูกน้องพี่ธงเก่าออกซ้าตัวจริงนะครับครับรัตพลวังสุขบ้านอ่าหลังบ้านเจ้าเจ้าเก่าใช่ไหมที่เล่นเก่าใช่ไหมพี่เจ้าเก่าครับเออเออหลังเด็กเทพเหมือนกัน เทกเทลินหลังบ้านโชมนี้ภาพของเกมรับแบบนี้เป็นยังไงบ้างพี่ธง BG แมสมิธพาพาทีมกลับกลับเข้ามาสู่ตรงนี้ข้างต้นเนี่ยกยับการที่เจอโคราชเนี่ยแน่นอนผลแกลนแข่งออกมา4-0เนี่ยกับฟุตบอลเอนเตอร์เทนแบบเนี้เออมีรับมีโต้มีรับมีโต้แบบเนี้ยมันมันถูกใจแฟนบอลอยู่แล้วครับมันเป็นเกมสามแต้มเกมเยือนเกมแรกของทาง BG <Ừ. S 2> ในเนื้อรายละเอียดของงานทีนี้มาพูดถึงในเนื้อรายละเอียดของงานถ้าจะยึดระบบวิธีการเล่นแบบนี้3-5-2ห้าแล้วแบ่งพาร์ทออกป part, อเปสองพาร์ทในเรื่องของจังหวะขณะขณะที่เล่นเกมลุกมันเป็นเกมลุก3ามห้ที่ที่ดูดีมากนะฟุกมันมันมันดูดีมากเลยก็มีการเล่นเป็นกลุ่มขณะเล่นเกมลุกมีเกมคอมเพเพื่อที่จะตาเตรียมสำหรับการทรานซิชัน เออไม่รู้ว่ามันมาจากแมตสมิธหรือไดอ้อน,นี้ส่งมาจากเทกู o นะอันนี้ไม่ทราบนะครับอ่แต่ว่าก็เราก็ต้องให้เครคด,ดิตของของของแมตสมิธในเรื่องของฟุตบอลคอมเพลกฟุตบอลโอเวอร์โหลดไปทางขวาเอ่ออะไรประมาณแบบเนี้ยออปชันในการโจมตีขณะเล่นระบบสามห้าสองมันเป็นมันเป็นออปชันที่ที่เป็นรูปแบบมาตรฐานของสามห้าสองอ่ะชัดเจนอ่ะลูกที่ได้เออมันก็มาจากน่าจะมาจากมันมาจากแบบฝึกของแมตสมิธอยู่แล้วขณะเกมลุก แต่อีกพาร์ทหนึ่งเกมรับเนี่ยเกมนี้น่าสนใจฟุกครับครับน่าสนใจฟุตบอลเพสซิ่งมันจะไม่เกิดขึ้นหรือมันจะเกิดขึ้นได้ยากสําหรับฟอร์มชั่นนี้ยากเออมันต้องใช้ความเข้าใจสูงยิบละเอียดยิบเออถ้าจะตัดตัดฟุตบอลเพสซิง่งลอยต่อระหว่างแดนสองกับแดน3ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเออเพราะว่าปริมาณผู้เล่นขนาดเล่นเกมรับด้านล่างมันเยอะกว่าด้านบนเออหลายช่วงเวลาเนี่ยเออเกมของทาง โคลาดขึ้นมาเซตแล้วก็เกมรับของทางบีจีถอยลงไปรับต่ําและกว่าจะเอาตัวลอดจากตรงนั้นมาได้ใช้เวลาพอสมควรเพราะเทศคืนไม่ได้รอแค่จังหวะเขาผิดพาลาดรอจังหวะเขาส่งพลาดหรือเตะออกถึงจะได้เอ,อ,เอาบอลกลับมาเล่นเกมรุกดังนั้นในเกมรับถ้าเป็นแบบนี้เจอกับทีมที่มีคุณภาพสูงกว่านี้แล้วกันสูงกว่านี้เช่นัม b ีจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายเล่นเกมรับนานกว่าปกตินานนานเมื่อคืนดูริพูกับสเปอร์ไหมอ่าดูถ้าดูเนี่ยคือทีมเดียวกันนี่คือทีมสเปอร์เลยสเปอร์เลยเนี่ยเนี่ยเนี้วเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยบีคือสเปอร์วิธีการเล่นวิธีการโจมตีเล่นมิดฟิลสามตัว มิสฟิวตัวลุกสองมิสฟิวตัวรับหนึ่งวิ่งแบ็กทางออกริมเส้นหน้าคือเวลาวิ่งแบ็กได้บอลมิสฟิวตัวลุกฝั่งนี้วิ่งทะยงออกไปแล้วก็เริ่มเล่นลุมลุมแบ็กสองหนึ่งมันเป็นแบบนี้ซึ่งบีจีก็เล่นแบบนี้ลูกที่บีจีได้มาจูมันมาจากสาอสินติภาพจันทหองได้บอล่าสันติภาพจันหองได้บอลแล้วเจ้าเก่าที่เป็นมิสฟิวตัวลุกฝั่งนี้วิ่งทะยงออกไปแล้วก็อิสานฟันดี้ลงมาขยับมาอิานอิสานป้ายให้เก๋าไอ้เก๋าแตะให้ธีรศป์ยิง เนี่ยมันคือรูปแบบการโจมตีเดียวกับกับสเปอร์แล้วก็มันเป็นรูปแบบการโจมตีหลักของระบบห้าสามสองห้าสามสองระบบนี้เลยระบบนี้มันมันถูกบังคับโดยการโจมตีแบบนี้พอเป็นห้าสามสองพี่พงษ์เราจะบอกแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนผมผมดักก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้โหอะไรว่าเอาบีจีไปเทียบสเปอร์คือหมายถึงว่าอยากให้เห็นภาพอยากให้เห็นภาพเนาะอยากให้เห็นภาพคือคือพี่พงศ์กลังจะจําลองว่าในฟอร์เมชั่นนี้รูปแบบการโจมตีมันจะเป็นหลัก เนื้อม the uhh, kind of like no the the ันจะเป็นแบบนี้ไม่วงอะไรแตบอกอย่างนี้แต่แบบนี้หรือไม่ก็ถ้าจะมาได้ก็ตรงทีใได้คอส้าไปมีกองหน้าคู่แล้วก็คอสซิ่งมันมีสองแบบการการเล่นกับพื้นกับการคอสซิ่งหลักๆการวางบนยาวไปให้ขึางบนการโต้กลับรับแล้วโต้แต่มันจะอยู่สถานการณ์เล่นเกมรับนานจะอยู่ในสถานการณ์การเล่นเกมรับนานกว่าปกติกว่าจะได้บอลกลับมากว่าจะได้บอลกลับมาเหมือนกับสเปอร์ครึ่งแรกโอ้โหไม่ได้บอลเลยอืไม่ได้บอลเลยเออประมาณแบบเนี้ยครับ ครับครับนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปเริ่มต้นด้วยความหอมหวานฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมพี่ธงอันนี้ก็ต้องว่าตามตรงรเพราะว่าพี่ธงอ่ะมักจะพูดให้ผมฟังอยู่เสมอเสมอผมจะเล่าทุกคนฟังวันนี้บอกว่า,วาฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยเหตุผลที่พอเปลี่ยนแล้วมันดีเพราะว่าณนะเวลาตอนที่เปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนตอนที่ทีมไม่ดี <laughs> ถูกมันจะย <laughs> <laughs> อันนี้อันนี้เราถึงได้รู้สึกว่าเออพอเปลี่ยนโค้ชใหม่ๆแล้วมันดีคืออ่ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชคือช่วงที่เปลี่ยนเนี่ย จะเปลี่ยนช่วงที่ทีมกําลังกาลังโค้งลงเสร็จแล้วพอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยโค้ชก็จะเป็นคนพาขึ้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ดังนั้นบอลเปลี่ยนโค้ชจึงลายเป็นบอลดีอะอะไรอย่างี้ที่ถูกไหมพี่ธงแต่ดังนั้นมันก็ต้องดูกันทางยาวกับการทํางานของแมสมิธอะไรประมาณจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นวูดหนีจะขึ้นครับครับเออแล้วแต่ครับ ครับนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะครับอ่าแบบพี่ฟุกเต็มคาเบลเลยนะครับอ่าโอเคสามแต้มของบีจีย